www.clickforclever.com
ผู้บาดเจ็บจำนวน
ในช่วงที่แล้วพี่เอกได้ชวนน้องณัชชาไปช่วยเหลือเหตุการณ์รถชน น้องณัชชาจะไปหรือไม่ติดตามกันต่อเลยครับ
หนูกลัว
กลัวอะไรครับโอ้วันนี้ผ่านมาทั้งวันแล้วไม่กลัวแล้ว
เกิดเหตุถนนกิ่งแก้วได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บจำนวน 3-4 ราย ขอรถพยาบาลสนับสนุนที่เกิดเหตุเพิ่มด้วยเปลี่ยน
ทราบครับ
ค่ะ
ที่เกิดเหตุ
กี่คนที่
เร็ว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 หลายคนเลยครับ
เจ็บอะ
เร็วครับ
หลายคนแค่รถคันเดียวนะ
เดี๋ยวเราขอความช่วยเหลือ
หนูกลัวจัง
น้องณัชชาเริ่มจะตื่นเต้นอีกครั้งแล้วนะครับ
ง่วงแล้วอะ
ง่วงแล้วเหรอ อีกเคสหนึ่งนะ
อ้าวนักกู้ภัยณัชชาอย่าเพิ่งหาสิครับ
ช่วยคนอีกเคสหนึ่ง
อีกนิดนึง
และตอนนี้ก็ถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ
โอ้ย
ทำลาย ดูดิ ดูสิเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ดูลายนี้สิ
อ๋อ
ลายนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไรไหมคะ
เป็นไรไหมครับ
เจ็บครับ
ใจะเย็นๆนะคะ
มีเจ้าที่มาช่วยแล้วนะครับ
อ๋อ
เจ็บตรงไหนบ้างครับ
ที่แขนแล้วครับ
เจ็บที่เดียวใช่ไหมครับหลังเจ็บไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ครับ
โอ้ย
โอ้
เจ็บไหมครับเย็นๆนะครับ
ณัชชาคิดว่าณัชชาเคยได้ยินเสียงอะ
รู้สึกว่าน้องณัชชาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแล้วครับ
แล้วก็เคยเห็นรองเท้านี้เคยเห็นกางเกงนี้ด้วยอะ
รู้จักเหรอครับ ดูสิ
เพราะมีข้อมือด้วยอะอ้าวป๊าป๊า
เอ้า
เอาละสิครับที่แท้คนเจ็บก็คือป๊าป๊านี่เองและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทางมูลนิธิจำลองขึ้นเพื่อใช้ทดสอบสภาพจิตใจของน้องณัชชาอีกครั้ง
ป๊าป๊าเป็นอะไรไหมอะ
ช่วยป๊าก่อนเร็วครับ เดี๋ยวครับ
ป๊า
เอาเดี๋ยวให้ป๊าป๊านอนเปก่อนนะครับ ให้ป๊าป๊านอนเปนะครับขยับเขยื้อนตัวได้ใช่ไหมครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ไม่รู้แขนเป็นไรหรือเปล่าครับ โอ้ย
ครับ
ป๊าป๊า
จับนอนไปเลยครับ ยืดขาตรงเลยครับยืดขาตรงได้เลย
โอ้
นอนตรงๆเลยครับ
ป๊าป๊าป๊า
โอ้
เดี๋ยวมาทำแผลป๊าป๊าก่อนเร็ว ปิดเลยครับปิดแผล
เจ็บนิดนึงนะป๊าป๊าแสบๆนะ
โอ้
ค่อยๆแล้วครับ
โอ้เป็นแผลใหญ่เลยอะ
เหรอ
โอ้เร็วๆ
ตอนนี้น้องณัชชาต้องช่วยปฐมพยาบาลพันแผลห้ามเลือดตามที่พี่เอกสอนแล้วล่ะครับ
เช็ดเลือดให้ป๊าป๊าก่อน เช็ดข้างๆหน่อยเร็ว
ไหนลูก
หนูห่วงป๊าป๊ามากเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงป๊าป๊านะ
ไม่เป็นไรลูกทำที่พี่เอกสอนนะลูก
เรา พันเลยพันค่อยๆนะครับพันให้ครบทุกอันนะคะ
ไหนยังไงลูก
พันเลย
อ๋อ
เจ็บไหมอ่ะ
ค่อยๆนะลูกนะ
ค่อยๆนะคะพันขึ้นมาข้างบนเลยค่ะพันขึ้นมาด้านบนเลย พันขึ้นมาอีกใจเย็นๆนะคะ
รู้สึกเสียใจมากเลย
ทำไมคะลูก
บอกป๊าป๊า
ไม่ต้องเสียใจนะคะทำไม พันเลยค่ะ
ดีใจจังเลยที่ลูกมาช่วยเนี่ย
พันกลับลงมาค่ะพันกลับลงมา
โอเคลูก
เจ็บไหมอะป๊าป๊า ตอนนี้คุณแม่รออยู่นะ
โอเคลูก
ป๊าป๊าต้องไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ป๊าป๊าแค่เจ็บแขนนิดเดียวเอง
นิดเดียวที่ไหนเป็นแผลใหญ่เลยอะ
เพราะว่า เดี๋ยวป๊าป๊าลุกขึ้นเดินกับลูกดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนไว้ก่อน
เนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นรถไปกับลูกก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป๊าป๊านอนไว้ก่อน
เหรอ
จับมือป๊าป๊าไว้นะครับ
ป๊าไว้นะ
บอกป๊าป๊าบอกป๊าป๊าเอามือนี้จับมือนี้ข้างนี้ไว้นะ
มาจับมือข้างนี้ไว้นะ
โอเคนะครับ
ยกเยกนิดหน่อยนะป๊าป๊า
โอเคโอเคครับ
ณัชชาช่วยด้วยไหม
ช่วย
พร้อมนะครับ
โอเคพร้อมนะครับ 2 3
1 2 3 ยกครับ โอ้
โอเคนะครับระวังนะครับ
โอเค
ป๊าป๊าไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวขึ้นไปรอ
มานี่เลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปรอป๊าป๊านะครับ
ขึ้นไปรอป๊าป๊าป๊าไปรอไปดูป๊าป๊าเป็นไงบ้าง
ป๊าป๊า
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะลูก
ป๊าป๊าไม่เป็นไรนะ
มาคุยกับป๊าหน่อยสิลูกคะ
อยู่ใกล้ๆป๊าป๊า
ลูกเป็นอะไรคะเนี่ยทำไมลูกต้องร้องไห้คะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ โอ้
นี่แหละครับความรู้สึกที่น้องณัชชาไม่สามารถพูดออกมาได้
ป๊าป๊าเจ็บไหมอ่ะ
ป๊าป๊าไม่เจ็บเลย
เมื่อทางทีมงานเห็นว่าน้องณัชชารู้สึกเสียใจมากจึงได้บอกให้รู้ความจริงทันทีครับ
แต่ดูสิเลือดป๊าป๊าเป็นไงบ้างลูก
อ๋อ ไม่ต้องแกะค่ะ
เดี๋ยวเจ็บกว่าเดิมใช่ไหม
ไม่ต้องแกะเดี๋ยวเจ็บกว่าเดิมเดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวมันเจ็บเข้าไปอีกนะป๊าป๊า
เหรอ เหรอ
แต่ดูเหมือนว่าน้องณัชชาจะยังไม่เชื่ออีกนะครับ
ณัชชาดูสิ
ใช่
เอ
โอ๊ย
้ย
อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นอะไรอะคะ
มันเหมือนที่ณัชชาแต่งฮาโลวีนเมื่อวันก่อนเลยอะ
จริงเหรอ
จริงอะเหมือนอะไรลูก
กาแฟ
กาแฟ
หลังจากเหตุการณ์จบลงพ่อบ๊อบจึงเฉลยน้องณัชชาว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นคือการฝึกทดสอบการช่วยเหลือกู้ภัยที่จำลองขึ้นนั่นเองครับ
หนูทำแบบนี้ได้เพราะว่าใครคะเนี่ย
เพราะว่า
ใช่เพราะว่าพี่ๆพวกนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้หนูทำได้
ใช่ไหม
ใช่พี่ๆทุกคนเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ทุกค่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่จำลองอย่างนี้จะรู้ความสามารถของณัชชาไหมคะ ไม่รู้
เอาล่ะแต่ว่าวันนี้พอณัชชาได้เรียนรู้เรื่องของการเป็นอาสาสมัครว่าป๊าป๊ารู้สึกว่าหนูอะเริ่มเข้าใจแล้วว่าคนที่จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ตัวเองต้องปลอดภัยและเนี่ยแหละคือหน้าที่อาสาสมัครที่แท้จริงที่ทุกคนมีความภาคภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ทำให้คนอื่นรอดพ้นจากอันตรายได้ วันนี้ ป๊าป๊าว่า Mission
Complete.
Complete.
งานนี้ต้องขอปรบมือในความกล้าหาญและความเสียสละของการเป็นอาสาสมัครกู้ภัยรุ่นจิ๋วของณัชชาอีกครั้งนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าความสุขความสุขที่ได้ให้ โดยไม่หวังผลตอบแทนยังไงล่ะครับ ข้อคิดดีๆสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ การเป็นอาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นงานใดๆก็ตาม ที่ทำให้เกิดประโยชน์ แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราควรทำทั้งสิ้น ขอแค่มีจิตใจที่เป็นจิตอาสายอมเสียสละเวลาทั้งแรงกายและแรงใจเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือสังคมให้เกิดประโยชน์ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับ
ไม่ว่าเรื่องนั้นจะยากแค่ไหน ขอเพียงเราตั้งใจ แล้วมั่นใจ เด็กอย่างเราก็ทำได้ Natcha The Explorer
ร่วมสนุกกับรายการ Natcha The Explorer เพื่อลุ้นของรางวัลเพียงตอบคำถามว่า ในเหตุการณ์รถชน น้องณัชชาช่วยปฐมพยาบาลอะไรกพันแผล ขอเข้าเฝือก ร่วมสนุกผ่านทาง Facebook Fanpage ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ ผู้โชคดีรับไปเลย เสื้อยืดลายน้องณัชชาสุดน่ารักจำนวน 3 รางวัล จะเป็นอย่างไร เมื่อน้องณัชชาและเพื่อนร่วมภารกิจ ต้องออกไปเรียนรู้การใช้ชีวิตกลางแจ้งแบบชาวไร่ ใน Natcha The Explorer ทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาทางช่อง 3 Family ช่อง 13